ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว บี มาติกาย้ายเข้าไปอยู่บ้านแม่สามี ซึ่งสาวบี มาติกาก็ได้เผยชีวิตหลังแต่งงานสุดแฮปปี้กับสามีอย่างไฮโซกร ดูแลดีแบบว่าที่รินไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ซึ่งล่าสุดรายการดาราสตอรี่บันเทิงเรื่องใหญ่ ได้เชิญนางเอกเจ้าน้ำตาแห่งยุค เก้าสิบ มาอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน ซึ่งพิธีกรก็ได้ถามว่าย้ายเข้าบ้านแม่สามีรอเวลาปั๊มลูกชีวิตหลังแต่งงานเป็นยังไงบ้าง เจ้าตัวก็ได้บอกก็มีปรับตัวบ้าง ต้องทำหน้าที่ภรรยา เตรียมของให้สามีทำกับข้าวบ้าง ถ้าถามว่าเปลี่ยนไปเยอะไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าเราสองคนอยู่กันนาน คบกันมาเก้าปีแล้วก็มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันพอสมควร ก็มีบ้างเล็กน้อยที่เรามาอยู่ด้วยกันในช่วงแรกๆที่อาจจะไม่เข้าใจกัน เพราะเมื่อก่อนบีอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดก็มีเหงาบ้าง แล้วก็ไม่ค่อยชิน แต่เราก็พยายามหากิจกรรมทำ ส่วนคุณพ่อคุณแม่สามีนั้นก็น่ารักมากๆ คือไม่ได้เข้ามายุ่งอะไร ก็จะมีเป็นห่วงเวลาที่เราไม่สบาย จะไปดูแลมากกว่า ซึ่งพอหลังแต่งงานสามีโรแมนติกมากกว่าเดิมไหม เจ้าตัวก็บอกจริงๆทุกเทศกาลพี่กรณ์เขาก็จะให้ดอกไม้ แล้วก็พาไปทานข้าวเป็นปกติอยู่แล้ววาเลนไทน์ที่ผ่านมา ก็พาไปทานข้าวแล้วก็มีช่อดอกไม้ให้ นั่นเองล่ะค่ะ